สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอานิสงส์ของศีลค่ะ เราจะดูกันผ่านเรื่องเล่าจากชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่อว่าสีลวีมังสชาดก ซึ่งเอ่อข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากอรรถกถาหรือคำอธิบายขยายความของชาดกเรื่องนี้นะคะ
ครับผม
ที่มาของเรื่องนี้ก็คือเกิดขึ้นที่วัดพระเชตวันนู้นเลยค่ะ สมัยพุทธกาลตอนนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าเอ่อมีพราหมณ์ท่านหนึ่งกำลังคิดคิดอยู่เรื่องศีลของตัวเองนะคะ
ครับกำลังใคร่ครวญอยู่
ใช่ค่ะ พระองค์ก็เลยทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติของพระองค์เองให้ฟังเป็นเรื่องย้อนไปสมัยนู้นเลย พระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
อ๋อครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีปุโรหิตก็คือพราหมณ์ที่ปรึกษาของพระราชาท่านหนึ่ง ท่านเกิดความคิดขึ้นมาเอ่อจะว่าแปลกก็ได้นะคะ คืออยากจะทดสอบศีลของตัวเองนะคะ
ทดสอบศีลทำยังไงล่ะครับนั่น
วิธีของท่านก็น่าสนใจมากค่ะ ท่านจงใจไปหยิบเหรียญกษาปะ หรือที่เรียกว่ากหาปณะจากแผงนับเงินของหลวงนะคะ
ครับ
หยิบมาวันละเหรียญทำแบบนี้อยู่สองวันปิดกันเลยค่ะ ให้ดูเหมือนว่าเอ่อตัวเองเป็นขโมยจริงๆ
โอ้โห นี่มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับทำแบบนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ เสี่ยงมากแล้วก็เป็นไปตามคาดวันที่สามเท่านั้นล่ะค่ะ ราชบุรุษก็จับท่านได้เลย
จับได้คาหนังคาเขาเลย แล้วก็คุมตัวไปเฝ้าพระราชาเลยใช่ไหมครับ ในฐานะเป็นขโมย
ใช่ค่ะ ถูกจับไปในฐานะโจรลักทรัพย์เลย แต่ว่าระหว่างทางที่โดนคุมตัวไปเนี่ย ท่านปุโรหิตก็เหลือบไปเห็นเอ่อหมองูคนหนึ่งกำลังเล่นกับงูอยู่พอดี
อ๋อครับ มีรายละเอียดตรงนี้ด้วย
แล้วพอไปถึงหน้าพระที่นั่ง ท่านก็สารภาพตรงๆเลยใช่ไหมคะว่าทำไปทำไม
ใช่ครับ ท่านกราบทูลพระราชาเลยว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้มีความต้องการอยากได้เงิน หรืออยากได้ทรัพย์สินนั้นเลยนะครับเอ่อแม้แต่น้อยนิดก็ไม่ต้องการ
อ้าวแล้วทำไปทำไมคะเนี่ย
ท่านบอกว่าที่ทำลงไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อจะทดลองครับ หรือเรียกว่าพิสูจน์คุณค่าความหมายจริง ๆ ของศีลในใจท่านเองเท่านั้นแหละครับ
โห เพื่อพิสูจน์ศีลถึงกับยอมทำขนาดนี้เลย แล้วท่านก็กล่าวเป็นคาถาออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมกล่าวเป็นคาถาเลย
คาถาแรกนี่น่าสนใจมากค่ะ ท่านเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นมาระหว่างทางเมื่อกี้บอกว่า ศีลนั้นดีงาม ศีลนั้นยอดเยี่ยมในโลก ดูเถิด งูใหญ่มีพิษร้ายแรง ยังไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะรู้ว่าตนมีศีล การเปรียบกับงูพิษนี่ เอ่อ มันหมายความว่ายังไงคะ
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งนะครับ คือท่านชี้ให้เห็นว่าขนาดงูเนี่ย ซึ่งมีพิษร้ายเป็นอาวุธตามธรรมชาติของมันเลยนะ แต่มันยังรู้จักยับยั้งชั่งใจไม่ทำร้ายใครง่าย ๆ เปรียบเหมือนว่ามันมีศีลในแบบของมัน คือรู้จักควบคุมอำนาจ หรือพิษสงที่มี ไม่เอาไปใช้พร่ำเพรื่อ
อ๋อ
ศีลในความหมายนี้ก็เลยสะท้อนถึงการควบคุมตนเอง และก็ความไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีพลังแต่ไม่ใช้ในทางที่ผิด หรือไม่จำเป็นต้องใช้ก็คือการควบคุมตัวเองนี่เอง แล้วคาถาต่อๆมาท่านก็เน้นย้ำเรื่องประโยชน์ของศีลอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคาถาต่อต่อมาก็จะขยายความว่า ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่บัณฑิต หรือผู้รู้เขารับรองกันนะ ว่าเป็นเครื่องป้องกันภัยได้จริงๆทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้างของญาติมิตร
อืม
แล้วก็เอ่อตายไปแล้วเนี่ยก็ย่อมไปสู่สุคติ คือภพภูมิที่ดีครับ
แล้วความหมายของศีลจริง ๆ ในที่นี้คืออะไรคะ ใช่แค่ข้อห้ามหรือเปล่า
คือถ้ามองในความหมายกว้างๆนะครับ ศีลก็คือความประพฤติที่ดีงาม ทั้งทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจเลย เป็นอาจารย์มารยาทที่ดีงาม คาถาเหล่านั้นก็เน้นย้ำว่า ศีลคือความปลอดภัย เป็นแนวทางของผู้ประเสริฐ หรือที่เรียกว่าอริยะนะครับ
ค่ะ
และยังทำให้ผู้มีศีลเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วย ในภาษาบาลีท่านใช้คำว่า วิโรจติครับ
วิโรจติ
ครับ แปลว่า รุ่งโรจน์สว่างไสวัย เหมือนอย่างกับกองไฟที่อยู่บนยอดเขาสูงๆเลยครับ มันจะเห็นได้ชัดเจน
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ หลังจากที่ท่านทดลงจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้ ท่านปุโรหิตก็ได้ข้อสรุปให้กับตัวเองแล้วก็กราบทูลพระราชาไป
ครับผม
ท่านบอกว่าจริง ๆ แล้วตัวท่านมีทรัพย์สมบัติมากมายอยู่แล้ว แต่ต้องการพิสูจน์ให้แน่ใจจริง ๆ ว่า ศีลเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิด วงตระกูล หรือว่าฐานะอะไรก็ตาม สรุปคือ ศีลนี่แหละประเสริฐที่สุด
ใช่ครับ แล้วผลจากการทดลองและการตกผลึกทางความคิดครั้งสำคัญนี้ มันเปลี่ยนชีวิตท่านไปเลยนะ
เปลี่ยนยังไงคะ
ท่านตัดสินใจขอบวชเลยครับ แม้ว่าพระราชาจะเอ่อพยายามทัดทาน เพราะเสียดายความรู้ความสามารถของท่านมาก
ค่ะ
แต่ท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจ สละชีวิตทางโลกจริง ๆ เข้าป่าไปบำเพ็ญเพียรในฐานะฤาษีครับ
แล้วการบำเพ็ญเพียรของท่านก็คงจะก้าวหน้าไปมากเลยสิคะ
ก้าวหน้ามากครับ ท่านปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จนกระทั่งได้อภิญญา คือมีความรู้ความสามารถพิเศษเหนือคนทั่วไป อย่างเช่นตาทิพย์ หูทิพย์ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้สมาบัติด้วย คือความสามารถในการเข้าฌานสมาธิในระดับที่สูงมาก
โอ้โห
ๆ แล้วด้วยอานิสงส์ของศีลที่ท่านมั่นคงมาตลอด กับการปฏิบัติธรรมนี้เอง พอท่านสิ้นชีวิตไป ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกครับ
เป็นผลจากการ รักษาศีลและบำเพ็ญเพียรจริง ๆ นะคะ แล้วจุดเฉลยสำคัญของชาดกเรื่องนี้ที่ทำให้เราต้องเอ่อทึ่งเลยก็คือ พระพุทธเจ้าทรงบอกว่า
ครับ
พราหมณ์ปุโรหิตคนที่ทำการทดลองศีลครั้งใหญ่นั้น ก็คือ พระองค์เองในอดีตชาติ หรือพระตถาคตนั่นเอง
ใช่ครับ นั่นคือบทสรุปของเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นแก่นแท้จริง ๆ ของเรื่องนี้ก็คือการตอกย้ำให้เห็นคุณค่าสูงสุดของศีล ว่ามันมีความสำคัญเหนือกว่าทรัพย์สินเงินทอง เหนือกว่าสถานะทางสังคม หรือแม้แต่ชาติกำเนิดวงตระกูล
ค่ะ
มันสำคัญมากขนาดที่ว่า คนคนหนึ่งยอมเสี่ยงชื่อเสียง เกียรติยศ หรือแม้กระทั่งอิสรภาพของตัวเอง เพื่อจะเข้าใจให้ถึงแก่นแท้ของคุณธรรมข้อนี้จริง ๆ ครับ
การกระทำที่ดูอาจจะเอ่อสุดโต่งไปหน่อยของท่านปุโรหิตในเรื่องนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า ศีลไม่ใช่แค่เรื่องการทำตามกฎเฉยๆ แต่เป็นการเข้าใจคุณค่าจากข้างในจริง ๆ
ครับผม เข้าใจจากใจเลย
ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าศีลหรือหลักการในชีวิตของเรามันสำคัญได้ถึงขนาดนั้นจริง ๆ การที่เราลองหันมาสำรวจ หรืออาจจะลองตั้งคำถามกับหลักการที่เรายึดถือปฏิบัติอยู่ในชีวิตประจำวันดูบ้าง มันอาจจะช่วยให้เราเห็นความเข้มแข็งที่แท้จริงของเรา หรืออาจจะเจอแง่มุมที่เราเองก็ยังต้องขัดเกลาหรือพัฒนาต่อไปก็ได้นะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากครับ น่าจะลองนำไปพิจารณากันดู